ก็ได้รับความเมตตาจากทางศาลนะครับที่ท่านได้พิจารณา
ค่ะ
การอย่างทุกประเด็นอย่างถี่ถ้วนนะครับ แล้วก็ได้รับความเมตตาว่าท่าน มี คำพิพากษาว่าให้ยกฟ้อง ครับซึ่งน้องคงจะได้ ศาลคงจะออกแถ
เดี๋ยวมี press release แจก
ลงคำแล้ว ได้มาหรือยัง
ก็น่าจะทราบข่าวมาแล้วค่ะ
นะเนื้อหาก็ตามนั้นนะครับ
ค่ะ คือการ
ก็
รอคอยมาตั้งแต่ปี
โอ้
หลายปีเลยเนาะในคดีนี้ที่ดำเนินิ่การตรงนั้น
เร มจากปปช.ตั้งแต่ปีถ้าจำไม่ผิด
65 66
62 ครับ62 ครับ
62 นะครับแล้วก็มีการไต่สวนกันมา แล้วก็มาเข้าที่ศาลนี้ประมาณปี 64 เนาะ
6 5 6 5
65 ก็ต้องเรียนน้องๆนะครับว่า ก็สำหรับผู้ถูกฟ้องเนี่ยก็ได้รับความทรมานนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม
แต่ว่าเราก็ดีใจนะครับว่าศาลท่านได้เมตตาให้ความกรุณา ที่จะดูรายละเอียดทั้งหมด
ค่ะ
จากคำ จากคำให้การแล้วก็ทั้งสองฝ่ายนะทั้งโจทก์และจำเลยแล้วก็จากการสอบพยานทั้งหลายเนี่ยท่านได้พิจารณาแล้วท่านก็ได้ มีการตัดสินดังที่เราทราบกันนะครับ
ทราบว่าคดีครั้งนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่อดีตนายกยิ่งลักษณ์ได้รับการ ยกฟ้องแล้วก็เพิกถอนหมายจับด้วย
เพิกถอนหมายจับไม่มี
อ๋อ
เพิก
นะ
มีไหมคะ
ถอนครับเพิกถอนครับเพิกถอนครับได้รับความหมายจับแล้วก็เพิกถอน
เพิกถอนไหมคะ อ๋อค่ะ
เฉพาะคดีนี้เฉพาะโอเค
หมายจับ ครับ
ท่านครับทันทีที่รับทราบได้มีการสื่อสารไปทางคุณยิ่งลักษณ์บ้างแล้วหรือยังว่าท่านรู้สึกยังไง
ยังครับยังครับเพิ่งออกมาเดี๋ยวนี้ครับ นะครับก็ต้องเรียนว่าคือจริงๆท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยท่านก็ มีส่วนน้อยมากก็เป็นเรื่องของหน่วยปฏิบัติ ที่ได้ดำเนินการท่านอยู่เป็นนโยบายนะครับ ก็ท่านจริงๆแล้วมีส่วนน้อยมาก
ค่ะ
นะครับ
ถือว่าเป็นการเรียกว่าล้างมลทินให้กับ คณะทำงาน
จะเรียกว่าล้างมลทิน
ในสมัยรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ได้ไหมคะคดีนี้
จะเรียกว่าล้างมลทินคงไม่ใช่นะครับคงเป็นเรื่องของการที่เราได้ปฏิบัติงานนะเราได้ปฏิบัติงานอย่างสุจริต
ค่ะ
นะครับแล้วก็เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติ นะครับแล้วก็เมื่อเรื่องมีเรื่องมีคนฟ้องไปปปช.เขาก็สอบ เมื่อเขาสอบแล้วเขามองว่ามีมูล นะครับเขาก็เอามันนำมาสู่ศาลก็เป็นเรื่องที่ จะเรียกว่าล้างบาปคงไม่ใช่นะครับแต่คงจะเป็นเรื่องของการ
นะ
พิจารณาข้อเท็จจริงนะครับ
แต่ก็ถือว่าเราโล่งใจมากขึ้น
โล่งใจแน่นอนครับครับ
เพราะว่าก็ ต่อสู้กันมายาวนานเลยหลายปี
หลายปีครับหลายปีครับครับ
คดีนี้
ก็ขอบคุณนะน้อง
ก่อน ครับก่อนหน้านี้ที่จะเข้ามาฟังวันนี้ครับความรู้สึกกับตอนนั้นกับตอนนี้ต่างกันมากไหมครับ
คือจากการที่เราสอบพยานมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็มีหลักฐานแน่นนะฮะว่าทางเราเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริต แล้วก็ไม่ได้มีการก็เรียกอะไร ไม่มีแววในเรื่องการทุจริตหรือว่าใดๆนะครับ ก็มีความมั่นใจมาเป็นลำดับ
ถามทางทีมทนายบ้างครับทางทีมทนายครับ จากคดีเนี้ยครับ เราใช้หลักฐานกระบวนการอะไรยังไงถึงทำให้ศาลท่านยกฟ้องได้อะครับ
ครับเบื้องต้นก็จากการ ดำเนินการที่ผ่านมา เราก็เชื่อมั่นในความสุจริตใจของเราตรงนั้นอยู่แล้ว นะยิ่งมาดูจากหลักฐาน ทั้งในส่วนของ หลักฐานของตัวฝ่ายกล่าวหาเองนะที่รวบรวมมาก็มีข้อบกพร่องอยู่เยอะนะฮะก็ไม่ได้แล้วเราก็เอาเอกสารอื่น หลักฐานอื่นไปประกอบ เพื่อจะชี้เห็นถึงการทำหน้าที่ของเราที่ผ่านมาตรงนี้ เป็นไปด้วยความตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ใจนะซึ่งตั้งแต่ผมรับ งานมาในเบื้องต้นครั้งแรกเลยผมก็เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์มาตลอดนะแล้วก็จนกระทั่งวันนี้ก็คิดว่า ท่านก็ได้รับความเมตตาจากศาลแล้ว
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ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 ขอบคุณมากครับ
ใช่ใช่ค่ะ คุณสุรนันท์คะวันนี้ ศาลก็ได้
ครับ
ยกฟ้องแล้วก็เพิกถอน หมายจับ
ครับ
จำเลยทั้ง6คนในคดีนี้เป็นไงบ้างคะในรูปแบบของ
ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณตุลาการศาล ฎีกา คดีอาญาแผนกคดีอาญานักการเมืองทุกท่านนะครับ เพราะว่ามันมติเป็นเอกฉันท์ว่าไม่ผิด แล้วก็เป็นการที่ผมได้รับความยุติธรรม อย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่าการไต่สวนของศาลก็ค่อนข้างละเอียด นะครับ พิจารณาทุกแง่มุม และถ้าได้อ่านคำวินิจฉัย ซึ่งผมได้ฟังแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าวินิจฉัยด้วยความละเอียด นะครับ ถี่ถ้วน ซึ่งทำให้ผมเชื่อมั่นในระบบความยุติธรรมและกระบวนการยุติธรรมของไทย อย่างเต็มที่ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มีมานะครับ ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักผมไปเจอใครที่ไหนก็ให้กำลังใจมาโดยตลอด ต้องขอขอบพระคุณด้วยครับ
มันถือเป็นการยกภูเขาอีกลูกหนึ่งออกจากอกเราเลยไหมคะคุณสุรนันท์
ก็แน่นอนครับ เพราะว่า คดีเหล่านี้นะมันไม่เข้าใครออกใครนะครับ การที่ เราต้องมาเผชิญกับกระบวนการนี้จริงๆแล้วต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการปปช.ก็ร่วม 8 7 8 ปีแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็สบายใจอะครับ แล้วก็เราก็ถือว่าเรา ได้ทำงานปฏิบัติหน้าที่ในตอนที่ผมเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอย่างครบถ้วน แล้วก็ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการที่ยืนยันความถูกต้องตรงนี้นะครับ ถึงแม้เราจะถูกฟ้องโดยปปช.ตอนนั้น และมีการแถลงข่าวมากมาย ผมเองไม่เคยโต้ตอบเลยนะครับ เพียงแต่ว่ารอวันที่ศาลตัดสินเท่านั้น และเมื่อศาลตัดสินออกมาเป็นเช่นนี้ ก็ผมคิดว่าข้อเท็จจริง ก็เป็นที่ประจักษ์แล้ว
เมื่อสักครู่นี้เหมือนได้รวมทีมงาน คณะทำงานในสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์วันนี้ได้
ก็รวมจริงๆรวมกันมาตลอดนะครับเพราะว่าศาลทุกนัด
พูดคุยได้อะไรไงกันบ้าง
ผมก็มานะครับท่านรองนิวัฒน์ธำรงก็มานะครับ เพียงแต่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้มาเท่านั้นนะครับแต่เราก็เป็นกำลังใจให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์มาโดยตลอดเพราะว่าในคดีนี้ นะครับไม่ว่าจะภาครัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐข้าราชการการเมืองอย่างเช่นผมหรือแม้กระทั่งภาคเอกชน ทุกคนก็ตั้งใจที่จะทำโครงการให้ออกมาดีและผลปรากฏก็ออกมาเช่นนั้นจริง นะครับและวันนี้ก็ยืนยันโดยคำวินิจฉัยของศาลด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ
ถ้าถามต่อเลยว่าถ้าหากตอนนั้น
บุคคลที่ไปสังเกตการณ์ในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทุกท่านครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
และมีความเป็นไปได้สูงนะคะตามที่คอการเมืองวิเคราะห์กันเอาไว้นะคะมีโอกาสที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็อาจจะเดินตามรอยนะคะโดยใช้โมเดลการ
จะมีถาม
เดี๋ยวต่อมาครับ
อาจารย์คะวันนี้ เราได้เข้านั่งฟัง
อ๋อฟังครับเพราะว่ารู้จักเป็นการส่วนตัวกับพี่ปุ้มมานานแล้วนะครับ20
ศาล พิพากษาด้วยไหมคะ ค่ะ
กว่าปีนะครับวันนี้ก็เป็นวัน พิพากษานะครับก็เลยมาให้กำลังใจพี่ปุ้มนะครับ
ฟัง รายละเอียดแล้วก็รวมถึงคำพิพากษาที่ออกมาทั้งหมดวันนี้แล้ว
ครับ ฮะ ครับผม ก็มติที่ออกมาเป็นเอกฉันท์นะครับว่ายกฟ้องนะครับเพราะนั้นก็คิดว่าศาลท่านก็คงจะได้พิจารณาพยานหลักฐานต่างๆนะครับตามที่ฝ่ายปปช.นะครับได้ไต่สวนนะครับและฝ่ายที่ถูกร้องนะครับก็ได้ต่อสู้ นะครับก็คิดว่าทั้งสองฝ่ายนะครับก็ได้แสดงหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในการต่อสู้
พี่เขา
ในชั้นศาลแล้วศาลท่านก็ พิพากษานะครับว่า ยกฟ้องนะครับก็ถือว่า สำหรับคนที่โดนคดีก็คงจะโล่งอกกันไปนะครับ
อาจารย์ครับทิศทางการเมืองหลังจากนี้ครับมันจะออกมาในรูปแบบไหนอะครับ
ครับ ต้องเอาอันที่หนึ่งนะฮะคือวันนี้พอหมด อำนาจของฝ่ายตุลาการนะครับเพราะคำพิพากษาได้อ่านแล้วเนี่ยคราวนี้เรื่องทุกอย่างก็จะกลับไปที่ฝ่ายบริหาร นะครับเหมือนกับที่รัฐบาลใช้คำว่าอำนาจในการบริหารโทษเนี่ยเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารโดยเฉพาะ นะครับและแน่นอนว่าระเบียบการต่างๆเนี่ยมันก็ถูกจะเตรียมไว้ล่วงหน้านะครับ ถึงแม้จะไม่ได้รองรับในเรื่องนี้โดยตรงนะครับแต่ก็แน่นอนว่าก็คงจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ไม่ว่าจะเป็นระเบียบ พักโทษระเบียบรักษาตัวหรือกระทั่งระเบียบกำหนดที่อื่นเป็นที่คุมขังนะครับก็คงจะ ต้องมีการดูกันไปในรายละเอียดของการบริหารตรงนี้ นะครับแล้วตรงนี้ก็คงจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้คุณยิ่งลักษณ์นะครับ นำมาพินิจพิจารณานะครับว่าเวลาที่เหมาะสมเนี่ยจะเป็นช่วงไหน กล่าวได้ว่าก็ถือว่าเป็นการนับหนึ่งสำหรับ FC นายกยิ่งลักษณ์นะครับว่าอีกไม่นานก็คงได้เจอตัวเป็นๆนะครับ
อาจารย์คะหลังจากนี้เนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีการตั้งคำถามแล้วว่าเป็น
อาจารย์มีคน
ครับ
คดีที่สองและที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยได้ถูกยก
ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นายกยิ่งลักษณ์ไม่มีคดีอาญาอะไรเหลืออยู่ในค้างศาลอีกแล้วนะครับเพราะนั้นอัตราโทษที่นายกยิ่งลักษณ์ได้รับตอนนี้ก็คือ5ปี นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดกรณีของนายใหญ่คือ8ปี นะครับเพราะนั้นก็จะเห็นได้ว่าอัตราโทษของนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยต่ำกว่านายใหญ่นะครับเพราะนั้นกระบวนการหลังจากนี้ไปก็คงจะเป็นกระบวนการที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับในทางคดีของฝ่ายท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับหรือว่านายใหญ่ซึ่งออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะต้องเอาไปวางแผนงานกันนะครับ
อาจารย์คะมีการตั้งข้อสังเกตว่าหลังจากวันนี้ศาลมีคำพิพากษามาแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอาจจะใช้โมเดลคุณทักษิณกับประเทศไทยอะค่ะอาจารย์
ครับ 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 ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะมัน มีเส้นทางเป็นไปตามหลักเกณฑ์ นะครับอย่างแรกที่สุดเนี่ยก็คือต้องแสดงเจตจำนงว่าจะกลับมารับโทษใช่ไหมครับจากนั้นก็เป็นสิทธิ์ ของผู้ที่กลับมารับโทษใช่ไหมครับที่จะขอพระราชทานอภัยโทษนะครับคราวนี้ก็สุดก็เป็นพระราชอำนาจนะครับส่วนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเรื่องของกระบวนการบริหารโทษจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็เป็นภารกิจของกระทรวงยุติธรรมแล้วก็กรมราชทัณฑ์ก็ต้องบอกว่าก็เป็นแพทเทิร์นเดียวกันอาจจะมีรายละเอียดแตกต่างกันบ้างแต่คงไม่เยอะนะครับ
อาจารย์มองว่าคุณยิ่งลักษณ์จะใช้โมเดลแบบพี่ชายไหมคะ
ต้องใช้คำว่าวันนี้นายกปูเลือกสนามบินลงได้ จะเอาที่ดอนเมืองหรือจะเอาสุวรรณภูมิหรือจะเอาที่ภูเก็ตเอาเชียงใหม่หรือเอาสนามบินเบตงก็เลือกเอาตามที่สบายใจ
อ๋อ อาจารย์มันได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะสามารถเลือกสนามบินได้
คือนัยยะของผมเนี่ยก็คือว่าวันนี้เนี่ยนะครับคือโทษของท่านเนี่ยมันเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเหลือ5ปี
อ่า
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในเมื่อ โมเดลของนายใหญ่ก็เป็นที่อ้างอิงกันได้ นะครับก็แน่นอนว่ากระบวนการนี้ก็คงจะต้องดำรงต่อไปอย่างต่อเนื่อง
อาจารย์มองวิเคราะห์ว่าจะเดินทางกลับมาในปีนี้เลยไหมฮะ
นะครับ ผมคิดว่าปีนี้เป็นปีที่ จังหวะดีที่สุดนะ ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่ารัฐบาลก็ มีเสถียรภาพทางการเมืองไม่มีเปลี่ยนตัวนายก ปรับครม.ก็ไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่ นะครับประเด็นที่2เนี่ยนะครับปีนี้ก็เป็นปีมหามงคลนะครับของพวกเราชาวไทยทุกคน นะครับเพราะนั้นจังหวะแบบนี้เนี่ยก็คงจะอยู่ที่ตัวผู้เกี่ยวข้องนะครับของทางฝ่ายนายใหญ่กับนายกยิ่งลักษณ์ก็คงจะต้องไปหารือกันนะครับเพราะนี้มันเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับที่ท่านจะกลับมารับโทษนะครับแล้วก็ กระบวนการดำเนินการใดๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของท่านที่ท่านจะพิจารณาตัดสินใจแต่ในแง่ของระยะเวลาก็ต้องบอกว่าเหมาะสมนะครับ
อืม โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับกินข้าวแล้ว
พี่นุ พี่นุ